JSV JSV is a wonderful world. JSV JSV on a colorful day.
สวัสดีค่ะเด็กๆของคุณครูเขียวนะคะ เช้านี้เป็นเช้าวันจันทร์ที่สดชื่นแจ่มใสนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง เมื่อฉันเติบโตนะคะ I'm growing up หมายความว่ากำลังเจริญเติบโตนะคะแล้วก็ส่วนตัวนี้ lesson 1 นะคะ growing up เด็กๆกำลังเติบโตเลยนะคะ เด็กๆดูภาพช่วยครูเขียวหน่อยค่ะ เขาบอกว่าเด็กๆเขียนเรียงลำดับขั้นตอนแล้วโยงเส้นจับคู่การเจริญเติบโต เขาให้นะคะ เขียนหมายเลขนะคะ ลงในช่องนะคะ เสร็จแล้วก็ลากนะคะ เลือกมาดูนะคะ วัยของคนเราในภาพนะคะ อันนี้จะเป็นชวนคิดนะคะ เมื่อกี้ขอโทษทีคุณครูเขียวลืมพาอ่าน Write the missing number and draw a line to match two step or growing up เขาบอกว่านะคะให้เด็กๆนะคะ เขียนหมายเลขนะคะ ลงในช่องว่างนะคะ แล้วก็ลากเส้นนะคะ ภาพที่สัมพันธ์นะคะ กับการเจริญเติบโตมาดูภาพแรกนะคะ เด็กๆคะ อันนี้จะเป็นภาพของวัยทารก ภาพนี้ใช่ไหมคะ ต้องใส่หมายเลขอะไรคะ เก่งมากค่ะ ช่องแรกนะคะ ให้เด็กๆนะคะ หยิบดินสอขึ้นมาเขียนเหมือนครูเขียวเลยนะคะ ใส่หมายเลข1ลงไปแต่เด็กๆให้ใช้ดินสอนะคะ คุณครูกลัวไม่ชัดเจน คุณครูก็เลยใช้ปากกาเมจิกไหมคะ นี่นะคะ เป็นวัยทารก ใส่หมายเลข1แล้วนะคะ แล้วเด็กๆก็โยงตอนนี้นะคะ เป็นวัยทารกเสร็จแล้วนะคะ มาดูภาพที่2ค่ะ ตัวนี้นะคะ เป็นวัยอนุบาล หมายเลข1ต่อไปเป็นหมายเลขอะไรคะ เก่งมากๆเลยครูเขียวยังไม่ได้บอกเลยเด็กๆก็ตอบได้ ต่อไปจะเป็นหมายเลข2นะคะเด็กๆเขียนตามเลยนะคะหมายเลข2วัยอนุบาลอยู่ไหนคะ ภาพนี้ใช่ไหมคะ ยอดเยี่ยมที่สุดเลย เด็กๆของคุณครูเก่งมากๆเลยจุดไปตรง number 2 นะคะ แล้วก็ line and match ว้าว ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะ วัยประถมศึกษา ภาพนี้นะคะวัยประถมศึกษา ใส่หมายเลขอะไรคะเด็กๆ เด็กๆ ตอบครูเขียวในใจว่าหมายเลข 3 ยอดเยี่ยมที่สุดเลยค่ะ ช่องนี้นะคะเด็กๆ ใส่หมายเลข 3 ลงไป แล้วเราก็โยงนะคะ ไปหาน้องที่ใส่ชุดนักเรียนนะคะ วัยประถมศึกษาเอาลากค่ะ ว้าวยอดเยี่ยมมากๆเลย ต่อไปนะคะ เป็นวัยรุ่น เอ๊ะเอวัยรุ่นตัวไหนคะ วัยรุ่นคือภาพนี้ใช่ไหมคะ ใส่หมายเลขอะไรเอ่ย เด็กๆ ช่วยคุณครูเขียวตอบหน่อยค่ะ ยอดเยี่ยมมากค่ะ ใส่หมายเลข 4 นะคะ write number 4 นะคะ เขียนหมายเลข 4 แล้วเด็กๆก็ match เลยนะคะ line match โอเคค่ะ เห็นไหมคะ เป็นวัยทารกนะคะ วัยอนุบาล วัยประถมศึกษา และก็เป็นวัยรุ่นนะคะ ต่อมาเป็นวัยรุ่นแล้ววัยอะไรนะ เป็นวัยทำงานนะคะ ใส่หมายเลขอะไรคะ ต่อจาก 4 เป็น
ต่อไปนะคะจะเป็นวัยผู้ใหญ่นะคะเด็กๆ เราต้องใส่หมายเลขอะไรนะ เด็กๆช่วยคุณครูตอบด้วยค่ะ เก่งมากค่ะ
คะต่อจาก 4 เป็น 5 นะคะ เด็กๆของคุณครูเขียวยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ ใส่หมายเลข 5 ลงไปนะคะ เสร็จแล้วโยงไปหาหมายเลข 5 อยู่ไหนคะวัยผู้ใหญ่ เห็นผู้ชายที่ใส่เสื้อสีเหลืองไหมคะ อันนี้มีหนวดแล้วนะคะ ตรงนี้ใช่ไหมคะ เด็กๆโยงตามเลยนะ ว้าว คุณครูขอชื่นชมเด็กๆที่ทำตามและก็ทำถูกด้วยนะคะ ยอดเยี่ยมที่สุดเลย คุณครูเขียวรักที่สุดเลยค่ะ มาดูต่อไปนะคะ เป็นวัยอะไรคะ เป็นวัยชราใช่ไหมคะเด็กๆ ว้าว เด็กๆตอบถูกทุกคนเลย ต่อจากหมายเลข 5 เป็นหมายเลข 6 โอ้ยเก่งมากๆเลยค่ะ ใส่หมายเลข 6 ลงไปนะคะ แล้วก็ line and match นะคะ โยงเส้นเลย ว้าว ค่ะเด็กๆ ใบงานนะคะ หน้าที่ 9 ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ เป็นการเรียงลำดับขั้นตอนนะคะ การเจริญเติบโตของ
เป็นการเจริญเติบโตของมนุษย์นะคะ เป็นการเรียงลำดับขั้นตอนนะคะ การเจริญเติบโตนะคะของพวกเรานะคะ ไปดูหน้าต่อไปเลยค่ะ
เด็กๆ ใบงานหน้านี้นะคะ จะเป็นใบงานที่เป็นฉีกๆนะคะ ที่เป็นแผ่นชีตอะค่ะเด็กๆบอกว่ามี โอเค ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ มาอ่านคำสั่งนะคะ หน่วยที่2นะคะ เมื่อฉันเจริญเติบโตนะคะ เมื่อฉันเติบโต เรื่องที่1ฉันเติบโตได้นะคะ เหมือนเดิมนะคะ I'm going up lesson 1 going up นะคะ มาดูคำแรกค่ะเด็กๆ F A N F A N ตัว N ตัวนี้เป็นตัวพิมพ์เล็กหรือพิมพ์ใหญ่คะ เป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ เขาให้เขียนตามนะคะ เด็กๆดูนะคะ เด็กๆ ดูคุณครูเขียวเขียนนะคะ คุณครูเขียวขอใช้ปากกาเมจิกนะคะ จะได้ชัดเจนนะคะ เด็กๆดูนะคะ ตัว F เริ่มอย่างนี้นะคะ ขั้นตอนที่ 1 ขั้นตอนที่ 2 ขั้นตอนที่ 3 เสร็จแล้วเขียนตัว A นะคะ ลากลงมา ลากลงมา แล้วก็ตัว N นะคะ อย่างนี้นะคะ เด็กๆ อันนี้ F fan นะคะ แฟนแปลว่าพัดลมนะคะ เสร็จแล้วเราจะมาเขียนตัว F พิมพ์อะไรคะ แฟนพิมพ์เล็กนะคะ เด็กๆดูนะคะ ทำโค้งๆ แล้วก็ใส่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เขียนตัว N สวยๆนะคะ A นะคะ แล้วก็มาเขียนตัว N เนอะเด็กๆ ทวนอีกรอบนึงค่ะ F fan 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 แปลว่าพัดลมนะคะ แต่ว่าเด็กๆต้องออกเสียงเป็น f fan เพราะว่าจะเป็นการให้เด็กๆนะคะ จดจำว่าตัว F ออกเสียงว่า f นะคะ หรือว่าคนไหนอ่านเก่งแล้วก็อ่านแค่แฟนก็ได้นะคะ แล้วก็คุณครูเขียวนะคะ ฝากท่องจำ F A N F A N for fan นะคะ เด็กๆบอกว่าได้ยอดเยี่ยมมากค่ะ ค่ะ เราทำข้อแรกเสร็จแล้วนะคะ เรามาดูข้อที่ 2 กันนะคะ Next number two ต่อไปจะเป็นข้อที่ 2 นะคะ เด็กๆพูดตามครูเขียวนะคะ F I S H F I S H F fish F fish F fish มีใครยังไม่ทันไหมคะ คุณครูจะทวนให้อีกรอบนะคะ F I S H F fish F fish F fish ตัวนี้จะเป็น fish พิมพ์ใหญ่นะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็น fish พิมพ์เล็ก เรามาเขียนตามคุณครูเขียวเลยนะคะ เด็กๆค่อยๆลากนะคะ ลากจากบนลงล่าง แล้วก็ขั้นตอนที่ 1 ขั้นตอนที่ 2 แล้วก็ตัว I นะคะ เด็กๆ ลากขั้นตอนที่ 1 ขั้นตอนที่ 2 ขั้นตอนที่ 3 นะคะ แล้วก็ตัว S อย่างนี้นะคะ ค่อยๆนะคะ แล้วก็มาตัว H ว้าวครูเขียวเขียนสวยจังเลย f fish นะคะ ต่อมาเรามาเขียนตัวพิมพ์เล็กนะคะ F I S H f fish เด็กๆ เริ่มจากตรงนี้นะคะ เราทำโค้งๆ ใส่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ใส่ตัว I แล้วก็ใส่ตัว S แล้วก็ใส่ตัว H พิมพ์เล็ก แล้วก็อ่านทบทวนอีกรอบนึงค่ะ F for fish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  แปลว่าอะไรคะเด็กๆ แปลว่าน้องปลานะคะ ยอดเยี่ยมมากค่ะ เด็กๆของคุณครูเก่งทุกคนเลย สุดยอดค่ะ ค่ะเด็กๆ ต่อมาเรามาดู number 3 next number 3 ต่อไปจะเป็นข้อที่ 3 นะคะ เด็กๆ พูดตามครูและชี้ตามด้วยนะคะ G I R L G I R L ตัวนี้นะคะ จะเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่นะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นพิมพ์เล็ก เด็กๆ พูดตามครูเขียวเลยค่ะ G I R L girl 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 แปลว่าเด็กผู้หญิงนะคะ เด็กผู้หญิงน่ารักเชียว G I R L ทีนี้เราจะมาเขียนตามนะคะ เด็กๆคะตัว G นะคะ เริ่มจากตรงนี้นะคะ เด็กๆ แล้วก็ม้วนปึ๊บ ส่วนตัว I นะคะ อย่างนี้นะคะเด็กๆ แล้วก็ตัว R เขียนอย่าให้ออกนอกเส้นนะคะ เขียนให้เหมือนคุณครูเขียวเลยนะ ต่อไปตัว G เกิดนะคะ ตัวนี้ตัวพิมพ์ใหญ่เราเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว มาเขียนตัวพิมพ์เล็ก โค้งก่อนนะคะ อย่างนี้นะคะ แล้วก็ลาก แล้วก็ใส่ตัว I เด็กๆ เขียนตามบรรทัดที่ครูเขียวพาเขียนนะคะ แล้วมาอ่านทบทวนอีกรอบนึงค่ะ G I R L girl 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 แปลว่าเด็กผู้หญิงนะคะ เด็กๆของคุณครูเขียวนะคะ อ่านตามทุกคนเลยใช่ไหม คุณครูขอชื่นชมเด็กๆที่อ่านออกเสียงตามนะคะ เพราะว่าเป็นเด็กที่น่ารักมากเลย ตั้งใจเรียนมากๆ เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ และยังเป็นเด็กดีของครูเขียวอีกนะคะ คุณครูให้โอกาสอีกรอบนึงนะคะสำหรับคนที่ไม่อ่านนะคะ girl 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 ยอดเยี่ยมมากค่ะ แปลว่าเด็กผู้หญิงนะคะ ต่อไปค่ะ next number 4 ต่อไปจะเป็นข้อที่ 4 นะคะ อันนี้เป็น gag gag แปลว่าอะไรคะ แปลว่าผ้าปิดปากนะคะ แต่ว่าส่วนมากเดี๋ยวนี้เขาเรียก mask นะคะ เกะแกะแปลว่าผ้าปิดปาก มาดูนะคะ G A G คำศัพท์คำนี้ง่ายมากเลย เด็กๆต้องจำให้ได้นะคะ G A G G A G G gag G gag G gag gag นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวพิมพ์เล็ก เด็กๆมาเขียนตามเลยนะคะ ตัว G จะเริ่มจากตรงนี้นะคะ เส้นลากส่วนตัว A จากบนลงล่างเฉียงๆ แล้วก็มาตรงนี้นะคะ เด็กๆขาส่วนตัว G นะคะ อย่างนี้นะคะ ยอดเยี่ยมมากค่ะ เราเขียนตัว G พิมพ์ใหญ่เสร็จแล้วนะคะ เราจะไปเขียนตัว G พิมพ์เล็กค่ะ เด็กๆค่ะโค้ง ปึ๊บแล้วก็ ตัว A แล้วก็ตัว G ว้าวครูเขียวเขียน เก่งมากเลย คุณครูฝากนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ไปท่อง F A N F A N นะคะ for fan มา แล้วก็ F I S H for fish F I S H for fish เด็กๆต้องจำได้ด้วยนะคะ แล้วก็ G I R L girl girl G I R L girl girl แล้วก็ G A G girl แกะ อย่าลืมไปท่องมานะคะ เด็กๆบอกว่าได้ยอดเยี่ยมที่สุดเลยค่ะ คุณครูขอชื่นชมเด็กๆที่จะไปท่องนะคะ สุดยอดมากค่ะ เราไปทำหน้าต่อไปนะคะ เด็กๆคะ เด็กๆต่อไปจะเป็นงานศิลปะสร้างสรรค์นะคะ มาดูนะคะ ก็เรื่องเดิมเหมือนเดิมนะคะ เมื่อฉันเติบโต เรื่องที่หนึ่งฉันเติบโตนะคะ เด็กๆต้องพูดคำว่า I'm going up going up นะคะ แปลว่า I'm ก็คือฉันเติบโตนะคะ going up ก็แปลว่าเติบโตเหมือนกัน แต่ว่าจะเป็น ไม่มีประธานนะคะเป็นแปลว่าเติบโตนะคะ going up มาดูค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นภาพของเด็กๆใช่ไหมคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเด็กผู้ชายนะคะ โตมาก็จะเป็น เนี่ยค่ะ ตอนแรกเป็นเด็กทารกใช่ไหมคะ ต่อมาก็โตเป็นเด็ก ที่แบบจะเป็นวัยรุ่นนะคะ กึ่งวัยรุ่นเนาะ เป็นเด็กโตนะคะ เป็นเด็กเล็ก อันนี้เป็นเด็กโต อันนี้ก็เป็นเด็กเล็กผู้หญิง แล้วก็อันนี้จะเป็นเด็ก ผู้หญิงที่แบบว่าโตแล้วนะคะ เป็นเด็กโต อ่ะ เด็กๆพูดสิ เด็กเล็ก เด็กโต ยอดเยี่ยมมากค่ะ คำสั่งนะคะ เขาบอกว่าเด็กๆ ระบายสีเสื้อผ้าให้สวยงาม แล้วตัดตัวตุ๊กตาและเสื้อผ้าออกมาเล่นบทบาทสมมุติ ว้าว ดีใจจังเลย ดีใจที่สุดเลย เราจะมีของเล่นกันแล้วนะคะ ค่ะ เด็กๆ เด็กๆ เตรียม ดินสอสีนะคะ ขึ้นมาเลยนะคะ เราจะระบายสีนะคะ พอระบายเสร็จนะคะ เราก็จะมาตัดกันนะคะ เด็กๆมีสีไหมคะ หยิบขึ้นมาเลยค่ะ มาทำตามเลยนะคะ ค่ะเด็กๆ เราหยิบใบงานใบนี้ขึ้นมานะคะ หน้าที่ 4 นะคะ เป็นกิจกรรม ศิลปะนะคะ เราจะมาระบายสีนะคะ การเจริญเติบโตของ เด็กนะคะ ตัวนี้จะเป็นเด็กเล็กนะคะ พอโตขึ้นนะคะ ก็จะเป็นเด็กโตวัยนี้นะคะ อันนี้จะเป็นเด็กเล็กแล้วก็เด็กโตนะคะ อันนี้น่าจะเป็นตอนกำลังจะเข้าสู่วัยรุ่นนะคะ เด็กโตประมาณอายุประมาณป.5 ป.6 ประมาณนี้นะคะ จะขึ้นม.1 ส่วนตัวนี้จะเป็นเด็กอนุบาลนะคะ รุ่นเรา <laughs> เด็กๆคะ ส่วนผมนะคะ แล้วแต่เลยเด็กๆจะเลือกใช้สีอะไรนะคะ ได้เลยนะคะ คุณครูก็ระบาย ไม่ใจร้อนนะคะ ระบายไปเรื่อยๆให้สวยๆ เด็กๆทำพร้อมกับครูเขียวได้เลยนะคะ ครูเขียวอยากได้ผมออกสีดำๆน้ำตาลน้ำตาลก็เลยเลือกสีดำแบบจางๆนะคะ เด็กๆ ค่อยๆระบายนะ จืดตืดตืดตืดระบายนะคะ ระบายเข้มๆสวยๆเลยนะ ว้าว น่ารักมากเลย เอ๊ะครูเขียวระบายไม่สวยไม่ได้ เห็นสีดำนะคะไม่ใช่ค่ะ เห็นสีขาวโผล่ไม่ได้เลยนะคะ ต้องระบายแบบสวยๆเลย เพราะว่าเป็นพี่อ.3 แล้ว ต้องระบายให้สวยๆเลยนะคะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ คุณครูขอเลือก กางเกง ในนะคะ เขาเป็นสีแดง <laughs> ระบายให้สวยๆเลยนะคะเด็กๆ ที่ครูเขียวชอบเลยออกน้ำตาลน้ำตาลนะคะ แต่ว่าปกติคนไทยจะผมสีดำเนาะ จะมีน้อยคนนะคะที่จะออกสีน้ำตาล ถ้าสีน้ำตาลบางทีก็ไปโกกสีผมเนาะ เอ๊ะครูจะเอาเสื้อกล้ามของน้องผู้หญิงสีอะไรดีนะ เด็กๆช่วยคิดหน่อย มีคนกระซิบบอกว่า ให้เอาสีเขียว เพราะครูเขียวชอบสีเขียว ครูเขียวก็เลย เอาเสื้อกล้ามน้องนะคะ เป็นสีเขียว กางเกงในคุณครูก็ เป็นสีเขียวด้วยนะคะ ว้าว ระบายให้สวยๆเลยนะคะเด็กๆ อย่าให้ออกนอกเส้นนะ ค่อยๆฝนไปนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ ก็ นี่ค่ะ ระบายสีเนื้อ ยอดเยี่ยมมากค่ะ ค่ะเด็กๆคุณครูก็ระบายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พอระบายเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะเป็นการตัด แต่ว่าถ้าคนไหนนะคะที่ไม่มีกรรไกร เล็กอะค่ะ ก็สามารถให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยได้นะคะ สำหรับ มันจะอันตรายเกินไปเนาะแต่ว่าถ้าคนไหนที่มีกรรไกรใหญ่นะคะ ก็ ค่อยๆตัดก็ได้นะคะ แต่ว่าตัดแล้วต้องมีคุณพ่อคุณแม่ช่วยดูแลนะคะ ตัดไปเรื่อยๆคุณครูขอตัดชุดก่อนนะคะ ตัดออกมาเลยนะคะ อย่างนี้นะคะ ตัดไป อันนี้เป็นการฝึก กล้ามเนื้อมือนะคะ คุณครูก็ตัดไปเรื่อยๆ คล่องมากเลย ส่วนเด็กๆนะคะ คนไหนที่ตัดแล้วนะคะ ก็เขียนชื่อนามสกุลตัวเองด้วยนะคะ เวลาเอามาส่งคุณครู ถ้าสมมติมันปลิวจะได้จำได้นะคะ คุณครูเขียวก็ตัด แต่ว่าขึ้นเป็นพี่อนุบาล3แล้ว คุณครูว่าน่าจะตัดเก่งแล้วนะคะ แต่ต้องเป็นกรรไกรด้ามเล็กๆนะคะ กรรไกร ด้ามใหญ่ก็จะ อันตรายนิดนึงค่ะเด็กๆคุณครูก็ระบายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พอระบายเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะเป็นการตัด แต่ว่าถ้าคนไหนนะคะที่ไม่มีกรรไกร เล็กอะค่ะ ก็สามารถให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยได้นะคะ สำหรับ มันจะอันตรายเกินไปเนาะแต่ว่าถ้าคนไหนที่มีกรรไกรใหญ่นะคะ ก็ ค่อยๆตัดก็ได้นะคะ แต่ว่าตัดแล้วต้องมีคุณพ่อคุณแม่ช่วยดูแลนะคะ ตัดไปเรื่อยๆคุณครูขอตัดชุดก่อนนะคะ ตัดออกมาเลยนะคะ อย่างนี้นะคะ ตัดไป อันนี้เป็นการฝึก กล้ามเนื้อมือนะคะ คุณครูก็ตัดไปเรื่อยๆ คล่องมากเลย ส่วนเด็กๆนะคะ คนไหนที่ตัดแล้วนะคะ ก็เขียนชื่อนามสกุลตัวเองด้วยนะคะ เวลาเอามาส่งคุณครู ถ้าสมมติมันปลิวจะได้จำได้นะคะ คุณครูเขียวก็ตัด แต่ว่าขึ้นเป็นพี่อนุบาล3แล้ว คุณครูว่าน่าจะตัดเก่งแล้วนะคะ แต่ต้องเป็นกรรไกรด้ามเล็กๆนะคะ กรรไกร ด้ามใหญ่ก็จะ อันตรายนิดนึงนะคะ ค่อยๆตัดนะคะเด็กๆ ครูเขียวได้ชุดของ เด็กเล็กแล้วนะคะ คุณครูเขียวขอเอาอะไรทับไว้เพราะว่าเดี๋ยวปลิวนะ ต่อไปจะเป็นชุดเด็กเล็ก ตัดต่อนะคะ ก็ตัดไปเรื่อยๆ พอตัดเสร็จแล้วนะคะ เราจะเอามาแต่งตัวให้น้องนะคะ เราจะมาเล่นบทบาทสมมุติ ตัดเลยนะคะ คุณครูเขียวตัดคล่องนะคะ เพราะว่าคุณครูเขียวนะคะ กล้ามเนื้อแข็งแรงมากๆเลย <laughs> ว้าว คุณครูเขียวได้น้องผู้ชายแล้ว น่ารักมากๆเลย เอาไว้เล่นกับพี่ เอาไว้เล่นกับน้องได้นะคะ ถ้าคนไหนไม่มีพี่ก็เล่นกับคุณพ่อคุณแม่ได้นะคะ เป็นตุ๊กตากระดาษที่สวยงามที่สุดเลย เด็กๆอย่าลืมนะคะ ระบายให้สุดฝีมือนะคะ แล้วค่อยตัด ว้าว ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ ลมปิวนิดนึงคุณกล้ามเนื้อจะแข็งแรงแล้ว เอ๊ เราเรียนเรื่องอะไรนะ เด็กๆตอบได้ไหมเอ่ย เราเรียนเรื่องเมื่อฉันเติบโตนะคะ I'm growing up วันนี้เป็นวันจันทร์นะคะ วันแรกเราเรียนเรื่องที่1นะคะ ฉันเติบโต คุณครูก็ ว้าว ครูเขียวใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆ เหลือเด็กโตอีกคนนึง โอเค คุณครูตัดไปเรื่อยๆ แต่ว่าเด็กๆไม่ต้องรีบเหมือนครูเขียวก็ได้นะคะ แต่ว่าคุณครูเขียวค่อนข้างจะชำนาญแล้วอะค่ะ ก็เลยตัดเร็วได้ ค่อยๆตัดนะคะ อย่าให้เลยตรงเส้นปะนะ เดี๋ยวน้องเขาจะไม่สวย ว้าว เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้คุณครู นี่นะคะ ยืบเรียบร้อยแล้วค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็ใช้ชุดนะคะ มาแต่งตัวให้น้อง ว้าว ทำแบบนี้นะคะ ปึ๊บ น่ารักจังเลย แล้วก็ชุดของเด็กผู้หญิง ตรงนี้ครูเขียวต้องตัดอันนี้ออกเพราะว่าเราใส่ไม่ได้ นี่นะคะ ตรงนี้นิดนึง ปึ๊บ เย้ น่ารักจังเลย นี่ก็ต้องตัดออกค่ะเด็กๆเพราะว่ามันเอาใส่ไม่ได้ ปึ๊บ ว้าว ตุ๊กตากระดาษของคุณครู น่ารักที่สุดเลย ตึ๊บ <laughs> แล้วก็ตัวนี้ก็เป็น น้องผู้ชาย ต้องตัดตรงนี้ออกนิดนึง โอเค เรียบร้อย ค่ะเด็กๆ ตุ๊กตากระดาษของคุณครูก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณครูจะตั้งให้ชื่อน้องนะคะ อันนี้น้องต้นกล้า อันนี้ น้องสเนล อันนี้น้องพอส และก็อันนี้นะคะ น้องการ์ตูน เย้ เดี๋ยวคุณครูนะคะ จะเล่นให้สนุกสนุกเลย และก็สำหรับวันนี้นะคะ น้องอะไรเอ่ย ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วก็น้องสเนล น้องพอสน้องการ์ตูนนะคะ ของคุณครู เมื่อกี้คุณครูตั้งชื่อว่าอะไรนะ น้องอะไรนะคะ น้องต้นกล้า อันนี้น้องสเนลนะคะ อันนี้น้องพอสและก็อันนี้น้องการ์ตูนขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันวันอังคารค่ะ บ๊ายบายนะคะ วันนี้ก็สนุกมากๆเลยนะคะ กับกิจกรรมบูรณาการนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อน เจอกันพรุ่งนี้นะคะ วันอังคาร ดูแลสุขภาพด้วยค่ะ บ๊ายบาย